บ้านอิงน้ำ อัครสถานแห่งความลงตัว ชายแม่น้ำเพชรบุรี ด้วยการตกแต่งในสไตล์คันทรีผสมผสานกับธรรมชาติ ริมฝั่งแม่น้ำเพชรบุรี กับที่พักมากมายหลายแบบ สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี พร้อมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกทุกชนิดมีรองรับท่าน ทุกแบบทุกสไตล์ของบ้านพัก ได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถันลงตัว มุ่งเน้นความสะดวกสบายสไตล์ธรรมชาติ โดดเด่นด้วยการออกแบบในสไตล์สเปน สำหรับท่านที่ต้องการพักผ่อนในแนวธรรมชาติ บ้านอิงน้ำ เรามีบรรยากาศแบบนั้นที่ท่านต้องการ ด้วยความพิถีพิถันในการออกแบบเรือนที่พัก เป็นหลักการของการจัดวางพื้นที่ ให้สามารถใช้สอยได้ประโยชน์ทุกตารางนิ้ว ห้องหับกว้างขวางสะดวกสบาย สามารถมองมุมผ่านม่าน เห็นกระแสน้ำของแม่น้ำเพชรบุรีได้อย่างง่ายดาย พิเศษสุดสำหรับบ้านริมน้ำ2 ชั้น ห้องทุกห้องจัดวางอย่างเป็นระเบียบ สะอาด โปร่ง ด้วยการจัดวาง อย่างละเอียดถี่ถ้วน ของทาง เจ้าของสถานที่ ทำให้ห้องแต่ละห้อง สามารถจะมอง มุมมองต่างๆติดชายแม่น้ำ ได้สะดวก สิ่งอำนวยความสะดวก ครบครัน กับกิจกรรมกลุ่ม บ้านอิงน้ำมีเรือยางสำหรับล่องแม่น้ำ ไว้คอยบริการ สำหรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ มักนิยมเดินทางมา สนุกกับกิจกรรมล่องแพเรือยางในแม่น้ำเพชรบุรี การตกแต่งและดีไซน์อย่างสุดหรู เน้นวิวทิวทัศน์ ชายแม่น้ำ บ้านอิงน้ำ ท่านสามารถเดินทางเข้าบ้านอิงน้ำได้โดยสะดวกง่ายดาย เพียงแค่ท่านผ่านป้อมยามทางเข้าเขื่อนแก่งกระจาน เลี้ยวซ้ายข้ามสะพานข้ามแม่น้ำเพชรบุรี จากสะพานจนถึง ทางเข้าบ้านอิงน้ำเพียงแค่ 30 เมตรด้านขวามือเท่านั้น เลี้ยวตรงเข้ามาไม่เกิน 300 เมตร ท่านก็จะได้พบกับ อัครสถาน การท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ บ้านอิงน้ำ แก่งกระจาน เพชรบุรี